ข้าวก่ำ นี่บีนึ่งข้าวก่ำใส่ข้าวเหนียว มากินข้าวจ้า เดี๋ยวเช็คโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่ง เอา เมื่อวานนี่มันเป็นโทรศัพท์ข่อยมันเป็นอันนั่น มันเป็นคือจั่งมันซ่านี่แหม นี่เห็นมาคอมเมนต์ก็บ่ขึ้น ดาวก็บ่ค่อยนั่น มันบ่ค่อยเห็น ขออนุญาตด้วยค่ะ เช็คโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง แม่แอนนอนไปเนาะ แม่ฤดี สวัสดีค่ะ ลูกหญิงใช่ไหม แบงค์เบล โอเค มาแล้วปกติ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ตอนนี้ 208 300 แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หัวแต่แล้วหลานพี่น้อง มื้อเช้านี่อาบน้ำ ไปอาบน้ำ เลยให้ตาเล่เอาไว้ท่า วันนี้พออาบน้ำแล้ว ลงมาเอา ตาเล่เข้าไปในบ้าน อันนี้ดูการ์ตูน ดูทอมกับเจอรี่ อันนี้ก็ฝึกสมองเขาคือกันเด้ ฝึกสมองความว่องไว แล้วก็ปัญญาแมว เอ้า โอ้ย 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 ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย มาดู ดูใครเนี่ย ใครมา มาดูสิใครมา สวัสดีค่ะยัง <laughs> สวัสดีค่ะก่อนลูก เดี๋ยว อ่ะ ยายกิน อ่ะ กิน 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 กินข้าว อันนี้นี่สวัสดีให้ยายดูก่อน สวัสดีค่ะก่อน อย่าเพิ่งไป สวัสดีค่ะก่อนหนู สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ไหนหัวหลาน โอ้ นั่นไง เป็นแบบพี่น้อง เขาฟังอยู่ ยายจูนั่น ย่าจูมาแล้วนั่น สวัสดีนะคะ สวัสดี คุณ อ่านไม่ทัน อาบน้ำให้แล้วก็แต่งตัวให้แล้ว พร้อมที่จะนอน ทีนี้ก็เลยแบบป้อนข้าวก่อน ป้อนข้าวกับหยังรู้เจ้าว่า ยำเนี่ย ยำ ยายนี่แหละยำ ข่อยป้อนข้าวลูกข่อยก็ยำเพื่อ เขากินดี มันขยำแล้ว ยำแล้วก็ใส่ข้าวจั่งซี้ ยำกินมันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ได้ทุกแนว แต่ว่าอันเนี้ยเขากินดีก็ คันไปอยู่ขอนแก่นเข้ามาก็สิเป็นข้าวเจ้า เขาสั่งเอาเนาะ เขากับข้าวมันไก่แน่ อยู่บ้านเขาสั่งบ่ได้เนาะ อยู่บ้านเขาก็เป็นอาหารอีกแบบนึง อาหารลาวๆ บ้านเฮานี่ล่ะ ส่งดาวแล้ว เริ่มปาร์ตี้ดาวแล้ว ย่าจูส่งดาวให้แล้ว 100 ดวง ขอบคุณนะคะ น้องพลอย น้องเพชรมาเอาลูกมา น้องเพชร เพชรมาเอาข้าวเลยลูกมา มาแล้ว จ้า เก่งค่ะ เป็นไหนพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เอาเนื้อยายสิยำให้เองลูก อีหล่ายำบ่ได้หรอก มันแข็ง เออ มันแข็งเนาะ มันแข็งเนาะ ยายสิยำให้เองอะ โอ้ย เออ โอ้ย เก่งเก่ง เขากินดีพี่น้อง เขายำใส่ข้าวเหนียว แล้วก็ต้องยำ ป้อนแบบนี้อ่ะ เขาจังบอกได้ใส่ฟัง ฟังเขานี่ แต่งตัวน่ารักไหม ใส่กางเกงยีน เขากินดีเนี่ย เรายายก็สิยำไว้ ก็สิย่างมาเอา ยายก็แปรงฟันแล้วล่ะ เด็กน้อยก็แปรงฟันแล้ว อาบน้ำให้ <laughs> นี่คือหลังจังอยู่ดีมีแฮง ลาวแน่ ไทยแน่ เว้าลาวแน่ เว้าไทยแน่ ปนกันอยู่พอส่ำนี่ล่ะ มึงจังหนึ่งก็ โอ้ย เบิ่งคอมเมนต์อยู่แต่อยากหัวเนาะ ซาเด็กน้อยเนาะ ว่าบ่แม่นเลือดเนื้อเชื้อไขว่าติ เลือดเนื้อเชื้อไขก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเขาสิฮู้เสมอไป ก็บ่เห็นติเนาะ บัดอันบอกเลี้ยงลูกคือเลี้ยง คือฮ้ายคือตี บัดเลี้ยงหลานบ่กล้าตีบ่กล้าฮ้าย มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ อันนี้เด็กน้อยเขาบริสุทธิ์ก็รอจะมาหาว่าไปทั่ว คิดไปทั่วเนาะ มึงขอเบิ่งคอมเมนต์ทางเทียก็ โอ้ย แต่กะหังบ่ได้ว่าเพิ่นดอก มันความคิดคนละอย่าง คิดคนละอย่างอีหลี มื้อเช้านี่ข่อยกับพ่อใหญ่เล่ก็ได้ฮ้ายกันย้อนว่าความคิดคนละอย่างนี่ ข่อยถามว่า เอานมให้เขากินแล้วบ่ ว่าจั่งซี้ คันเอาให้กินนั่น พ่อใหญ่เล่ก็คิดว่าข่อยสิฮ้ายเจ้าของว่าเอานมให้หลานกินอีก มันบ่แม่น คือข่อยถามน่ะ ถ้าเขากินนมปุ๊บ เขาสิบ่ทันได้อยากกินข้าว ข่อยสิบ่ทันได้ป้อนข้าวเขา เขาสิอิ่มนม เขาสิบ่กินข้าว มาแล้ว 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 ขอบคุณค่ะ เอาให้น้องด้วยลูกเอาให้น้องด้วยเอาน้องมาน้องมาขอบคุณค่ะ หนูไหว้สวยๆคุณยายหรือยังไหว้สวยๆจ้านี่น้องเพชรนะคะนี่น้องเพชรก็เก่งแล้วตอนนี้น้องเพชรทำได้ทุกอย่างแล้วเหมือนกัน เต้นก็ได้เด้พี่น้องเต้นก็ได้เด้เอาเต้นให้ยายมึงกันน่ะจึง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 น่ะ เพชรก็เก่งแล้ว เขาสิเริ่มใหญ่เก่งไปเรื่อยๆอยู่น้ำเฮาสอนเอาดอกพี่น้อง แยกกันบ่ออกดอกเพชรกับพลอย บางทีข่อยก็เบิ้งหัวเขาเอาข่อยก็เบิ้งได้ขันจังเสียเป๊ะเลยนี่แบบเดียวกันเป๊ะเลยนี่พี่น้องนะ ศีรษะเท่ากัน ส่วนสูงเท่ากัน มาเอานะลูก ใช้งำให้แล้วเร็ว น้ำมึงเศร้าตื่นขึ้นยายก็ต้องสอนก่อน สอนหูสอนตาสอนทุกอย่าง เราต้องคอยปล่อยออกมาเบิงทีวีก็สิเบิงจังสิเนี่ย เขาสิบอกเองว่าเขาอยากเบิงอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเขาสิไปซี่บอกเขาว่าอันเนี้ยเอาลูกมามาเอาเร็ว เอานะคะหมดยังเฮ้ยขอบคุณค่ะยัง เอาขอบคุณยังค่ะเอามา เก่งเก่งถือไว้ถือไว้ถือไว้นะโอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อน เข้าละเก่งล่ะ ยายก็แปรงฟันบอดแค่ย่างดีพุ่นละ เพชรคนสวยจ้า หลานสวยน่ารักทั้งสองคนพี่น้องข่อยฮักทั้งสองข่อยบ่ได้ฮักพิงเด้ ฮักสองคนเลยเด้น่ะ จ้า เพิ่นไปค้ำไปคูนให้เด็กน้อยไปค้ำไปคูนให้เพิ่นอาจจะไปเป็นคนดีของผู้อื่นก็ได้ ผู้หนึ่งอันคอมเมนต์มื้อเช้านี่แหม่ว่า เด็กน้อยสองคนนี่ปล่อยให้ไปอึดอยากคือเก่าแต่ว่า อัน บอกว่าผู้ชายดอกเป็นผู้ชายดอกว่าแอนนี่ เอามาเลี้ยง ว่าจะเอามาเลี้ยงเฮ็ดหยังซั่น เอา มันยังวางซั่นเนาะ เขาย่างไปน้ำถนนเขาเห็นหมา เขาก็ยังโยนเข่าให้กินอยู่เนาะ หมาตัวนั้นก็มาค้ำมาคูนก็มีดิ หมาตัวนั้น จักบุญคุณ <laughs> แต่อยากหัวเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจ ข้อยก็ได้ยินหมู่เจ้าเว้าจังซี่ เห็นหมู่เจ้าคอมเมนต์จังซี่ ข้อยก็ดีใจคือกันล่ะ เฮาเลี้ยงเนาะ เฮาเลี้ยง เอาบุญนี่นี่ บุญกองใหญ่นี่นี่พี่น้อง บุญ เขาก็เอามาให้เฮา พ่อแม่เขาก็เป็นผู้ออก เฮาก็เป็นผู้เลี้ยงเขา คือซุมื้อนี่ล่ะ ลูกเต้าลูกหลานไปเรียกเอาไปเฮ็ดงานในกรุงเทพฯ ก็เอาลูกเอาเต้าขึ้นมาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลี้ยงก็คือกันล่ะ กับเขามื้อนี้ก็ได้ ก็เฮาก็เลี้ยงเขาเอาบุญเอากุศลไปซั่นล่ะ จักคนเฮาจักสิอยู่ได้ส่ำใดเนาะ ถ้าเขาตอบแทนเฮาเฮ็ดจั่งใด ยายบี ยายบีก็อยู่นี่ล่ะ แต่ว่ายายบีใส่ลาวเฮ็ดอัน ซักผ้า เมี้ยนเฮือน เฮ็ดอิหยังฝ่ายครอบครัว ฝ่ายที่ยายแตนต้องเฮ็ด คือยายแตนสิเอาเด็กน้อยสองคนเนี่ย จะเอาเขาเข้ากันไหมพี่น้อง ให้เขาฮักกัน ถ้าเขาอยู่นำกันเด้อ ข้อยว่าให้ฟัง ถ้าเขาอยู่ด้วยกัน เขาจะรักกัน เขาจะหยอกกัน ถ้าสมมติว่า เออ เอามา <laughs> รักกัน เอาลูกมา มาเอาเร็ว
ยูกูบา
กูบา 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 เอากินอีกก่อน กินอีกค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ยายให้ข้าวก่อน เอา อิ่มแล้วเหรอ เดี๋ยวคนละหลายคำอยู่ คือถ้าเขาอยู่ด้วยกัน เราจะเลี้ยงใส่กัน เขาจะรักกัน ถ้าสมมติว่ายายแตนเอาผู้หนึ่ง ยายบีเอาผู้หนึ่ง มันห่างกันเด้ อะไร ขออะไรลูก ขอเนื้อเหรอ
เนื้อ
เนื้อ พูดก่อนเนื้อ
เนื้อ
<laughs> พูดให้ยายฟังก่อน เนื้อ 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 <laughs> ถูกต้องไหม
ขอ
โอ้ ทำไมหนูน่ารักจังเลย ยายหอมก่อนได้ไหม ไหน มมมเหรอลูก หนูจะเอาไปกินเองเหรอคะ
มามี
เออ ไป อ่ะ ยายจะเอาให้นะ ยายจะเอาให้ เอาให้หน่อยนึงนะคะ
ไม่
เอาลูกอ่ะ เอาคนละหน่อยนึง
จ้า
โอเค เอาให้คนละหน่อยนึง น้องเพชรมาเอาลูกมา น้องเพชรมาเอาลูก เพชรมาเอา เพชรจ๋า เพชร เพชรเอ้ย เพชร เอานี่ไหม นี่ไง เอาไหม
จ้ะ
เออ เห็นไหม ข้อยบ่ได้บอกเด้ เนี่ย การที่เราสอนเขา พูดทุกวันให้เขาจำ จำเอา ยังสอนกอไก่ขอไข่ เขาเว้าว่าได้หรอก เขาได้แต่ตัวท้ายมัน อีกจักหน่อย เขาสิได้ สอนซุมื้อ เฮาสอนเขาให้ไหว้เอา เห็นบ่ เขาก็ไหว้เอาล่ะ เห็นบ่ เฮาบ่ได้บอกเล่น เขาก็สิฟังเฮาอยู่ตั๊ว แล้วที่นี่ก็เลยบอกยายบีว่าจั่งซี้ ข่อยจะเป็นคนเอาเอง เอาหลานเนี่ย คือข่อยกำลังฝึก สอนเขาต้องให้เขา สมมติว่าเห็นไหม แต่ก่อนเนี่ย มันจะมีแต่น้องพลอยไหว้เป็น น้องเพชรยังไม่ไหว้ ต้องบังคับถึงจะไหว้ แต่ตอนนี้คือไปไหน ถ้าอยู่กับยายแตน ยายแตนพาไปปุ๊บ ทำยังไงลูก ยายมาทำยังไง เขาจะเฮ็ดกันทั้งสองคน ตอนนี้เพชรน่ะยิ่งเฮ็ดเก่งกว่าพลอยอีกซ้ำ เพชรน่ะเริ่มจะเก่ง คือมันอยู่ในการที่เฮาเลี้ยงดูเขา ถ้าอยู่กับยายบี ยายบีก็จะพาไปเล่นอีกหม่องหนึ่ง พลอยสิอยู่นำยายหม่องหนึ่ง แม่นวะ แล้วที่นี่ เดี๋ยวนี้ข่อยกำลังให้เขาเล่นอยู่นำกันสองคน คือข่อยก็มีเวลาหลายกว่าเก่าล่ะ ยายบีเจ้าเฮ็ดส่วนนี้ของข่อยไปเด้อ แล้วข่อยสิเอาเด็กน้อยส่วนนี้ คือเวลาเมี้ยนหยังนี่ ยายบีลาวสิเป็นคนเมี้ยน เด็กน้อยอึ เด็กน้อยหยัง ยายบีสิเก็บ ยายบีก็สิเตรียมแพมเพิร์สให้ เตรียมนมให้ คือส่วนเนี่ยของเรา เราอยู่ส่วนนั้น คือเราเป็นคนบ่ค่อยปาก
เอาเนาะ
เอามา เอาเนาะเหรอ เอาใหม่อีกเหรอลูก เฮ็ดอะ ไปเฮ็ดกัน เห็นบ่นั่น นั่น เห็นบ่ มึงเจ้าเบิ่งนั่น เอาไปให้น้องเด้นั่น เอาไปให้น้องเพชร นั่น เห็นไหม น้องเพชรเอาไหมลูก พี่พลอยเอาให้ <laughs> จบแล้ว ยายบีนั่นลาวบ่ค่อยเก่ง ลาวบ่ค่อยเก่งเรื่องเว้าคือยาย ลาวสิสอนเด็กน้อยบ่ค่อยเก่ง แต่ลาวก็เฮ็ด ลาวเก่งคนละอย่าง เอาเด็กน้อยแล้วพุ้นนี่นี่ เอาเด็กน้อยนอนก่อนแล้วจั่งค่อย เดี๋ยวยายบีไปเบิ่งไว้ แต่ว่าให้เขานอนนอกก่อนแล้วจั่งสิเอาเข้ามาพี้ นอนอู่ก่อน เอาทิ้งขยะเด้อ หนู ใคร ผู้ใดคายออก เอาไปทิ้งขยะเร็วนะ ไป ไปทิ้งขยะ เออ ทิ้งขยะเลย <laughs> จ้า ขยะนี่แม่ลูก ขยะนี่แม่ เห็นไหม ข้างในเห็นไหม เออ นั่นล่ะ เอาตะกร้าออก เออ เอาตรงนั้นก็ได้ เออ ทิ้งเลย โอเค เก่ง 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 ปรบมือให้เลย ปรบมือให้น้องเพชรเลย เพชรเก่งจัง คนเฮามันดีคนละอย่าง ลาวสิบ่ค่อยเว้า ลาวสิบ่ค่อยปาก เด็กน้อยมันก็เลยบ่ค่อยปากค่อยเว้า แต่มาอยู่กับคนเว้าดูๆ คือแม่ยายแตนนี่ก็สิเว้าดูตั๊ว แม่นเนี่ยเล่นผู้หนึ่ง นี่ข้อยก็สิอิ่มนำหลานตั๊วบัดนี้ ส่ำนี่ล่ะ ข้าวเช้าข้อย มึงยายบีลาวปวดขา ลาวย่างหลาย ลาวว่าลาวแบกถังน้ำมันตอนอยู่อั่นครัวใจเกินร้อย ลาวเลยไปล้มขุม หัวเข่าลาวเลยอั่นแทง ลาวว่า บัดนี้มันมาเอาเด็กน้อยมายกมาหยังมันวะ มาอุ้มมาหยัง พ่อข้อยบอกลาวบ่ให้อุ้มจ้ะ ถ้าอุ้มแล้วมันเด็กน้อยมันติดนิสัย มันจะให้อุ้ม ให้เดินเอา ให้จับมือเดิน เขาก็เดินอยู่เด้ล่ะ ถ้าเราไปอุ้มหนักๆ แล้วมันก็ไปถ่วงอยู่หัวเข่า เนื่องจากเรามันยกของหนักนั่นล่ะ พวกเข่าเสื่อมเข่าหยัง ยายก็สิปวดขานั่งรถ ยายแตนนี่ส่วนมากสิปวดนี่ นั่งรถ มื้อวานก็เลยเอาเพิ่นมานวดนำ นวดออก บ่มักกินยา มักนวดหลายกว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ค่ะ เว้ย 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 แสดงด้วยนะ เว้ย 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 <laughs> เล่นแล้วก็แสดงค่ะ เบิ่งแล้วก็แสดง หนูอิ่มแล้วเนาะ หนู ยายจะเอาน้ำให้กินเด้อบัดนี้ ข่อยก็อิ่ม น้ำให้เขากินก่อน อึ๊บ ไปให้กินอยู่ลูก เอาน้ำให้กินก่อน น้ำหนูไปไหนเนี่ย มาม่า เหม็นตู้จัง